สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุขสุขคนนะครับ บรรยากาศตลาดสดนนทบุรีนะครับ บรรยากาศนะครับยามเช้านะครับ ตลาดสด เทศบาลนนทบุรีนะครับปลา โอ้ ปลาโซนนี้เป็นโซนอาหารทะเลนะครับพี่น้อง ปลาน้ำดอกไม้ โลละร้อยนะครับ ผักนะครับกำละห้าบาทพี่น้องครับโอ้ ราคาถูกๆนะครับผักสดๆ ทุกอย่างห้าบาทนะครับ บรรยากาศพี่น้องครับ ตลาดสด เทศบาลนนทบุรีนะครับ โซนอาหารทะเลนะครับโซนทางนี้ โซนอาหารสด เป็นเนื้อก็มีโอ้เนื้อสดๆนะครับ ปลากระพง อันนี้ปลาอย่างปลาลิ้นหมา ผักสดๆอาหารทะเลกุ้งสดๆนะครับ ปลานิ่ม นอกแล้ว บรรยากาศนะครับตลาด ก็ ถือว่าคึกคักนะครับวันนี้ อ๋ออาหารหวานๆ อาหารทะเลนะครับปลา กุ้ง ไข่กุ้ง โลปลาหมึกเนาะ ครึ่งโลร้อยยี่มีแถมน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อม ปลาทูสดๆ ปลาหมึกนะครับหมึกทะเลพี่น้อง ครึ่งโลร้อยสี่สิบนะครับอันนั้นโซนน่าจะเป็น ร้อยสิบนะครับ อันนี้เป็น หนวดปลาหมึกอันนี้ หมึกกล้วย
เอาปลากระพงตัวหนึ่ง มันก็ปลากระพงมั้ง
โอ้ปลาเก๋า อาหารทะเลพี่น้องครับโซนนี้ นะครับ นี่เป็นหมึกกล้วยนะครับร้อย ครึ่งโลร้อย เป็นกุ้งนะครับ ปลาคอก็มีพี่น้องโอ้ปลาคอตัวบางไงเลย สากมองเลยนี่รุ่นนี้ ตัวจาดเลยรุ่นนี้ ด้านนี้เป็น อาหารทะเลนะครับปลาเก๋าปลากระพง นี่คือบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ อาหารสดไก่ก็มีนะครับ นี่ครับตอนนี้เขาก็กำลังทานะครับ ซื้อปลา กระพงนะครับกำลังเฮือเขาแลเฮยอยู่ตอนนี้ เป็นร้านอาหาร ทะเลนะครับพี่น้องครับโซนร้านนี้ มีทั้งกุ้งหอยที่แกะแล้วนะครับ ปูปลามีครบนะครับ ของทะเลครบเลย บรรยากาศนะครับ โซนอาหารสดนะครับพี่น้อง เป็นมักพกมักพริกก็เยอะแยะมากมายนะครับโอ้ปลาทั้งพี่สดๆเลย เอเลดอาลาดพี่น้องเอ้ย สดๆทั้งหมดเลยนะครับ มีทั้งปลาน้ำจืดปลาทะเลนะครับ บรรยากาศ โซนนี้จะเป็นโซนอาหารทะเลพี่น้องเอ้ยเงาโอ้นนะครับ เอเลดอาลาดเลยพี่น้องเอ้ยโคตรลายขนาดเลยครับ โซนนี้จะเป็นโซน ผัก นะครับพี่น้องเอ้ยโซนนี้ ผักงาป่าปิงนะครับ อืม ปลา ปลาสลิด ผักราคาถูกนะครับ ขนมหวกขนมหวานนะครับโซนนี้ นี่ครับบรรยากาศพี่น้องครับ นาวตะกร้าละยี่สิบ ก็ถือว่าถูกนะครับตลาดนนท์ ของถูก ตะกร้าละยี่สิบนี่โอ้ตะกร้าบางไงเลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับ กระลงกระลำโอ้ ยี่สิบบาท ผักพริกนะครับ กระทกกระเทียมร้านนี้นะครับ พี่น้องเอ้ยคนคึกคักอยู่พี่น้องเอ้ย อาหารอีสานฮะนี่ เป็นเห็ดนะครับมักเมา
ที่นี่
หอยขม
เอาไปคะเรื่องมาเลยจ้า ดูก่อนเลยนะ
อาหารอีสานนะครับร้านนี้ มีทั้งหมัก เห็ดละโงก เห็ดละโงกนะครับสามสิบ น้ำไม่ไล่
หมดตัวสามสามนี่หนู
อ่ะครับยางต่อพี่น้องยางเลาะชมบรรยากาศนะครับ ฟงมักพริก แกะแล้วพี่น้องเลย มะนาว กองละสามสิบกองละเศร้านะครับ
ไอ้โตไงกลัวกูเหรอ มึงเจอ
โอ้หมากเล่นไม้
มาให้
ยี่สิบบาทนะครับพี่น้องกองบักใหญ่เลยบัดนี้โอ้นี่ กระลงกระลำ ถั่ว กำละสิบ
อะไรจ้าถั่วสิบบาทจ้า
สิบบาทสิบบาทพี่น้องเลยมึงเนี่ย หลายราคาหัวปีนี่เศร้าบาท หัวบางไง นะครับบาทนะครับ ทุกอย่างสิบบาท ห้าบาทก็มีนะครับหลายราคาพี่น้องเลยนี่ ห้าบาท เป็นโซนพักนะครับโซนนี้ กระโถกกระถินนะครับสิบบาทสิบบาทพี่น้อง
น้ำกันแล้วจ้าแม่ ไปพวกเปลืม
ทุกอย่างสิบบาท ร้านผักนะครับ สิบบาทห้าบาท หลายราคาพี่น้องเลยราคาถูกๆนะครับ เก้าบาทผักเห็ด
อะไรจ๊ะ ไอ้ฟ้านางฟ้าสิบยี่สิบเลือกได้เลยจ้า ไม่เอาอะไร ลองละยี่สิบจ้า
หน่อไม้สิบบาท ยี่สิบห้าบาทนะครับ บักทั่วสิบบาทเก้าบาท
ห้าสิบสอง
นี่ครับร้านผัก สิบบาท ส่วนมากจะเป็นสิบบาทราคาติดไว้ ทุกร้านนะครับ ราคา ไม่ต้องถามนะครับติดไว้ทุก กันเลย บรรยากาศนะครับ หรือได้ครับสิบบาทก็มีพี่น้องบักพริกนะครับ แตงโมลูกละเศร้าห้าบาท แตงโมแดงๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวทางเขาก่อน
ไม้ฝรั่งหรือเปล่า
ร้านนี้ เห็ดเฟืองเห็ดฟางนะครับ ถุงละเศร้าบาทสามสิบก็มีพี่น้องครับขายเป็นโลก็มี บวบครึ่งโล โอ้ผักหญ้าปลาปิ้งราคาถูกพี่น้องครับ ราคาไม่แพง นะพี่น้องครับ เมืองบรรยากาศนะครับ ถุงละสิบบาท เป็นกระสอบ นะครับเก้าบาท สิบบาทส่วนมากนะครับ
เปล่าค่ะ
นี่มัดละสิบนะครับบางงูเงี้ยว
นี่มาด้วยกันหรือเปล่า
ก็ถือว่าถูกพี่น้องครับ ผักละสิบบาท ถุงละสิบนะครับให้เป็นถุงไว้แล้วมัดละเก้าบาทก็มีนะครับกระเจียว นี่กระเจียว หมักน้ำเต้านะครับสิบบาท ดอกก้งดอกแค่ นะครับ ผลแตง มัดใหญ่ๆสิบบาท นี่ถุงละสิบบาทพี่น้อง
นี่ไม่เอา
โอ้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างพี่น้องเลย ครบจบทีเดียวที่ตลาด เทศบาลนนทบุรีนะครับ ของกินของหวานก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ผลไม้รากไม้นะครับ